สวัสดีครับในเรื่องมังกรหยกภาคแรกเนี่ยมีคนถามเข้ามาว่าอะไรคือเหตุผลที่บ๊วยเทียวฮวงตัดสินใจขโมยคัมภีร์เก้าอิมจากอึ้งเอซือเนื่องจากว่าถ้าดูจากในหนังหรือว่าดูจากในซีรีส์เขาจะให้เหตุผลที่แตกต่างกันอย่างถ้าดูจากในซีรีส์ปี สองพันสิบสี่ จะเห็นว่ามันเกิดจากความโกรธความหึงความน้อยใจของบ๊วยเทียวฮวง ที่อึ้งเอซือเนี่ยไปให้ความสำคัญกับเมียแล้วก็ให้ความสำคัญกับคัมภีร์เก้าอิมมากกว่านาง นางเลยจะไปขโมยคัมภีร์แล้วก็หนีออกไปจากเกาะ ซึ่งตั้งเฮียงฮวงเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยก็ดีกับเราก็เลยพยายามจะห้ามแต่ว่านางก็ไม่ได้สนใจบอกว่าเจ้านั้นมันขี้ขลาดถ้าหากว่าจะไปกับนางเนี่ยก็ต้องทำตามนางสุดท้ายแล้วตั้งเฮียงฮวงเนี่ยก็กลัวเมียนะก็เลยต้องทำตามส่วนถ้าเป็นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด บ๊วยเตียวฮวงเนี่ยนางขโมยคัมภีร์เพราะว่านางอยากจะพิสูจน์ว่านางพ่ายแพ้ให้กับเมียของอึ้งเอซือหรือว่าพ่ายแพ้ให้กับคัมภีร์เก้าอิมกันแน่ นางก็เลยเลือกขโมยคัมภีร์ในวันที่เมียของอึ้งเอซือเนี่ยกำลังคลอดอึ้งยงเพราะว่านางจะรอดูว่าอึ้งเอซือเนี่ยจะยอมทิ้งเมียมาเพื่อตามคัมภีร์หรือว่าจะยอมปล่อยคัมภีร์ไปและอยู่ดูแลเมียตอนคลอดซึ่งในที่สุดอึ้งเอซือเขาก็ตัดสินใจอยู่กับเมียนะ ทีนี้แล้วในนิยายเราเป็นยังไงต้องบอกว่าทั้งสองแบบทั้งจากในซีรีส์และจากในหนังเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ไม่ตรงกับในนิยาย เอาจริงๆแล้วนางไม่ได้มีความคิดจะขโมยคัมภีร์เลยด้วยซ้ำ ต้องเล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์ตอนที่เค้กเล้งฮวงซึ่งเป็นศิษย์คนโตของอึ้งเอซือ เขาไปเจอว่าบ๊วยเทฮวงกับตั้งเฮงฮวงเนี่ยได้เสียกันก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้น อึ้งเอซือรู้เรื่องเนี่ยก็เลยโกรธมากเขาก็ลงโทษเค้กเล้งฮวงเป็นการลงโทษอย่างหนักเลยนะคือเรียกว่าทำให้ขาพิการทั้งสองข้างแล้วก็ขับไล่ออกจากเกาะ จากนั้นอึ้งเอซือก็หายตัวไปสองปีกลับมาอีกทีพร้อมเมียหนึ่งคน จากตรงนี้จริงๆแล้วทุกอย่างก็ดูเหมือนจะลงตัวนะเพราะว่าบ๊วยเทียวฮวงกับตั้งเฮงฮวงเนี่ยก็รักกันดีอึ้งเอซือก็มีเมียแล้วแล้วก็รักกันดีซึ่งเมียอึ้งเอซือก็ดีกับพวกลูกศิษย์ด้วยแต่ว่ามันมีอยู่คืนนึงในวันไหว้พระจันทร์อึ้งเอซือเนี่ยเขาดื่มเหล้าเมาแล้วก็เลยเพ้อขึ้นมาประมาณว่าเค้กเล้งฮวงเจ้าไปอยู่ที่ไหนเราไม่โทษว่าเจ้าแล้ว ก็คือจริงๆแล้วอึ้งเอซือเขาก็นึกเสียใจเหมือนกันนะที่ตอนนั้นเขาลงโทษลูกศิษย์รุนแรงเกินไป แต่เขาเป็นคนประเภทที่แบบไม่ยอมรับว่าตัวเองรู้สึกผิด ก็จะมีแต่ตอนเมาเนี่ยแหละที่จะพูดออกมา พอตั้งเฮียงฮวงรู้อย่างนั้นเขาก็เลยมาบอกกับบ๊วยเถียวฮวงว่าไม่นานเนี่ยอาจารย์จะต้องให้ศิษย์พี่ใหญ่กลับมาแน่ๆ ซึ่งถ้าศิษย์พี่ใหญ่กลับมาเขาจะลำบากเนื่องจากศิษย์พี่ใหญ่ไม่ชอบเขาเขาต้องถูกฆ่าแน่ๆเลย เอาจริงๆตรงนี้ผมคิดว่านะนี่ไม่ใช่เหตุผลจริงๆหรอกเพราะว่าเค้กเล้งฮวงตอนนั้นก็ขาพิการไปแล้วแล้วถ้าให้กลับมาจริงๆอึ้งเอซือคงจะไม่ยอมให้ศิษย์ฆ่ากันเองง่ายๆหรอกผมว่าตัวตั้งเฮงฮวงเขาอยากจะออกไปจากเกาะอยู่แล้วมากกว่าก็เลยยกเรื่องนี้ขึ้นมาอ้างอันนี้คือที่ผมวิเคราะห์เองนะ คือการอยู่ที่เนี่ยผมว่ามันต้องอึดอัดนั่นแหละเพราะเขารู้อยู่ว่าอึ้งเอซือเนี่ยเคยแอบชอบบ๊วยเทียวฮวงถึงแม้ตอนนี้เขาจะแต่งงานมีเมียแล้วแต่มันก็ยังดูออกเพราะว่าตั้งแต่กลับมาอึ้งเอซือก็ดูมีความในใจ แล้วมันคงจะไม่มีผู้ชายคนไหนรู้สึกดีนะที่ว่าต้องอยู่ร่วมกับคนที่เคยแอบชอบเมียเรา แถมเขาต้องอยู่ในฐานะที่เหนือกว่าเราทุกอย่างด้วย คือในสายตาของบ๊วยเถียวฮวงเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยดีกับนางมาตลอด แต่ว่าสำหรับตั้งเฮียงฮวงเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วอึ้งเอี๊ยะซือเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแย่ๆกับตั้งเฮียงฮวงหรอก แต่ว่าคนเราเนี่ยมันอยู่ด้วยกันมันก็รู้สึกได้ คือทั้งคู่คงจะไม่สนิทใจกันเหมือนปกติ บวกกับความทะเยอทะยานของเขา เขาคงไม่อยากจะอยู่ในเกาะเป็นลูกศิษย์ของคนนี้ไปตลอดชีวิต ก็คงอยากจะออกไปอยู่กับเมียสองคนมากกว่า และจริงๆก็น่าจะอยากเอาชนะอาจารย์ให้ได้ด้วยแหละ เพราะถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าบ๊วยเถียวฮวงเนี่ยไม่ได้คิดกับอึ้งเอซือในเชิงชู้สาว แต่เขาก็รู้ว่านางนับถือเลื่อมใส แล้วก็เคารพเชิดชูอาจารย์คนนี้มากๆ มันคงไม่มีสามีคนไหนที่จะรู้สึกดีที่ภรรยาเราเนี่ยไปชื่นชมชายอื่นมากกว่าตัวเรา มันก็เหมือนกับว่าเราอยู่กับเมีย แต่ดันมีแฟนเก่าของเมียเนี่ยมาอยู่ด้วย แถมไอ้แฟนเก่าคนนั้นเหนือกว่าเราทุกอย่าง และยังอยู่ในฐานะอาจารย์ด้วย เราก็ต้องคอยกราบไหว้ทำความเคารพคนที่เคยแอบชอบเมียเราอยู่ทุกวี่ทุกวัน มันก็คงจะรู้สึกอึดอัดบ้างแหละ อันนี้ก็คือส่วนที่ผมวิเคราะห์นะ อ่ะพอตั้งเฮียฮวงเขาคิดว่าจะหนีไปเนี่ยเขาก็บอกกับบ๊วยเถียวฮวงว่าเขาจะไปขโมยคัมภีร์ แน่นอนว่าบ๊วยเถียวฮวงเนี่ยไม่เห็นด้วย นางก็เลยไม่ตกลง แต่ว่าคืนนั้นตั้งเฮียงฮวงเนี่ยก็ไปขโมยคัมภีร์มาจนได้ คัมภีร์มันมีสองเล่มนะ เขาขโมยมาได้แค่เล่มหลัง ที่ขโมยมาได้ก็เพราะว่าตอนนั้นอึ้งเอซือเขากำลังมีสมาธิกับการตีความคัมภีร์เล่มแรก พอได้มาเนี่ยก็มาบอกกับนางว่าเขาแค่ยืมมาเฉยๆ เดี๋ยวฝึกเสร็จเนี่ยก็จะเอากลับมาคืน คือตอนนั้นเขาก็คิดแล้วว่าไอ้คัมภีร์เนี่ยอาจารย์อยากได้มากๆ แปลว่ามันจะต้องเป็นคัมภีร์สุดยอดวิชา ดังนั้นถ้าเขาฝึกสำเร็จเขาน่าจะเก่งกว่าอาจารย์ แต่ถ้ามีแค่เล่มหลังเนี่ยมันก็ยังไม่ชัวร์ เขาเลยกล่าวว่าจะไปขโมยคัมภีร์เล่มแรกด้วย แต่รอบเนี้ยบ๊วยเถียวฮวงไม่ยอมแน่ๆ คือไอ้เล่มหลังที่ขโมยมาเนี่ยเขาแอบไปขโมยตอนที่นางไม่รู้ แต่ถ้าจะไปขโมยอีกเล่มนึงยังไงนางก็ไม่ยอมเด็ดขาด นางก็บอกว่าจะตะโกนเรียกอาจารย์ ตั้งเฮียงฮวงก็เลยกลัว ก็เลยสรุปว่าเอาแค่เล่มเดียวก็ได้ และทั้งคู่ก็เลยหนีออกมาจากเกาะ สรุปนะว่าการขโมยคัมภีร์เนี่ยเป็นความคิดของตั้งเฮียงฮวงล้วนๆ บ๊วยเถียวฮวงเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยเลย แถมนางยังห้ามซะด้วย แต่ก็อย่างว่าแหละในเมื่อคนรักเนี่ยทำลงไปแล้ว จะให้ไปเรียกอาจารย์มาฆ่าสามีตัวเอง ก็คงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนทำ ก็เลยต้องเลยตามเลยหนีออกมาจากเกาะด้วยกัน จะเห็นว่าในนิยายก็จะต่างจากทั้งในหนังแล้วก็ในซีรีส์ ทีนี้มันยังมีการขโมยรอบที่สองด้วยนะ ตรงนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ เพราะว่าเหตุผลที่ขโมยก็คือคัมภีร์ที่ได้ไปเนี่ยมันเป็นเล่มหลัง ซึ่งมันมีอยู่หลายวิชาที่จำเป็นจะต้องฝึกกำลังภายในจากคัมภีร์เล่มแรกก่อน ดังนั้นมันก็จะเหลือวิชาที่สามารถจะฝึกได้เลยแค่ไม่กี่วิชา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชากำลังภายนอก การฝึกมันก็เลยตันๆนะไปต่อไม่ค่อยได้ และทั้งคู่เนี่ยก็ไปก่อเรื่องนะ มีเรื่องกับชาวยุทธมากมาย ก็โดนตามล่า ซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้กลัวไอ้พวกที่ตามล่าหรอก แต่สิ่งที่เขากลัวก็คือ ถ้ามีคนออกตามล่าเยอะๆแบบเนี้ย อึ้งเอี๊ยะซือจะต้องรู้เรื่องแล้วก็สืบเสาะมาพบจนได้ คือพวกเขากลัวว่าอาจารย์จะมาเจอเนี่ยแหละ ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปขโมยคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งจะได้เก่งขึ้น คือผมมองว่าตรรกะมันแปลกๆนะ กลัวว่าอาจารย์จะสืบมาจนเจอ แต่ดันไม่กลัวว่าไปหาอาจารย์ถึงที่เพื่อจะไปขโมยคัมภีร์แล้วอาจารย์จะจับได้ แต่ก็เอาเถอะคนแต่งก็แต่งมาแบบนั้นนะนะทั้งคู่ก็เลยกลับไปที่เกาะพอดีเลยว่าเป็นจังหวะที่อึ้งเอซือกำลังต่อสู้กับจิวแปะทงบ๊วยเถียวฮวงก็เลยบอกว่าใช้จังหวะนี้แหละไปขโมยคัมภีร์กันแต่ว่าตั้งเฮียงฮวงเนี่ยดันไม่ไปซะอย่างนั้นคือพอเขาได้เห็นการต่อสู้เขาก็ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็คิดว่าเรียนรู้จากคัมภีร์ไหนเลยจะดีเท่ากับการเรียนรู้จากการใช้งานจริงแต่ว่าตอนนั้นอึ้งเอซือเขาก็ไม่ได้ใช้ก้าวอิมนะ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่แบบหน้าต่างมันเปิดออกเขาก็เห็นปลายผมนิดนึงก็รู้ว่าน่าจะเป็นบ๊วยเถียวฮวงตอนนั้นเขาก็ชนะจิวแปะทงแล้วก็เลยบอกว่าเถียวฮวงนั่นเจ้าเหรอเห็นไหมเราไม่ต้องฝึกก้าวอิมเพียงใช้ดัชนีศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถเอาชนะมันได้ ส่วนทั้งคู่เนี่ยก็วิ่งอย่างไวนะไปที่ห้องปรากฏว่าพบป้ายวิญญาณของเมียอึ้งเอซือแล้วทั้งคู่ก็เจอกับอึ้งยงด้วยตอนนั้นอึ้งยงก็อายุประมาณขวบกว่าๆจากนั้นอึ้งเอซือก็ตามเข้ามาก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีที่ตอนนั้นอึ้งยงเนี่ยร้องเรียกพ่อให้อุ้มแล้วก็ทำท่าจะล้มอึ้งเอซือก็เลยต้องพุ่งตัวเข้าไปรับทั้งคู่ก็เลยอาศัยจังหวะนั้นหลบหนีออกมาแต่เอาจริงๆแล้วอึ้งเอซือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะตามอยู่แล้วแหละเขายังตะโกนบอกตามหลังไปเลยว่าพวกเจ้าไปเถอะระวังตัวให้ดีอย่าฝึกก้าวอิมอีกรักษาชีวิตไว้สำคัญกว่า ทั้งคู่ก็หนีออกมาได้แล้วก็เหมือนว่าจะรู้แล้วด้วยว่าอึ้งเอซือไม่ได้คิดจะตามล่าพวกเขา แต่ทั้งคู่ก็รู้สึกหดหู่ท้อแท้ทอดอะไรเพราะว่าจากการที่ได้เห็นการต่อสู้มันทำให้รู้แล้วว่าพลังฝีมือของอาจารย์เนี่ยมันช่างห่างไกลเสียเหลือเกินสิ่งที่ทั้งคู่เรียนรู้มาทั้งหมดไม่ได้แม้แค่ส่วนเดียวของอาจารย์เลยอย่าว่าแต่อึ้งเอซือนับแค่ไอ้เฒ่าเขายาวจากชวนจีนที่สู้กับอาจารย์ฝีมือยังโคตรจะห่างไกลแบบเทียบไม่ติดเลยสักนิด แต่ก็เอาเถอะอย่างน้อยก็ไม่โดนตามล่าจากอึ้งเอซือเขาก็ออกมาท่องยุทธภพแน่นอนว่าก็มีเรื่องกับผู้คนมากมายนะก็ถูกตามล่าตัวสำคัญเลยที่พาพรรคพวกมาออกตามล่าคือเล็กเซ้งฮวงศิษย์คนหนึ่งของอึ้งเอซือเขาต้องการจะจับทั้งคู่เอาไปคืนอาจารย์เพื่อจะขอเข้าสำนักใหม่แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่กลัวนะสามารถจะจัดการได้ แต่ว่าไม่กี่เดือนต่อมาไปเจอกับอีกพวกหนึ่งออกมาตามล่าเหมือนกันไอ้พวกนี้มันเก่งมากซะด้วยนั่นก็คือพวกนักพจจากชวนจินทีนี้จะสู้ก็สู้ไม่ไหวก็เลยตัดสินใจหนีจากจงหยวนแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่มองโก เอาแหละทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเหตุผลว่าทำไมทั้งคู่ถึงได้ขโมยคัมภีร์มาจากอึ้งเอียซือ ซึ่งผมเห็นว่าทั้งหนังและซีรีส์เนี่ยทำไม่ได้มาตรงนิยายก็เลยเอาส่วนของในนิยายเนี่ยมาเล่าให้ฟังละกันสำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ